สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเนาะ แอดมินวันนี้ตรงกับวันเสาร์เนาะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็มานั่งรอเรียนออนไลน์อยู่วันนี้นะคะ ก็มีคอร์สออนไลน์ แอดมินสมัครเข้าไปเรียน เรียนฟรีค่ะ ไม่เสียเงิน ก็เลยมีเวลาทักทายทุกคนนะคะ เสาร์วันนี้ก็ที่ประเทศเยอรมันอากาศหนาว หนาวแล้วนะคะทุกท่าน แต่ถึงจะหนาวยังไงเราก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ อุ้ย นั่งแล้วจะตกเก้าอี้ อยู่ได้ แล้วก็อีกอย่างนึง อยู่ยังไงให้มีความสุขเนาะ ชีวิตก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยววันนี้ กล้องมันสว่างมากเลย เดี๋ยวแอดมินจะลองปิดกล้องดู ปิดไฟนะ เอารูปแท้ๆของแอดมินไป ไม่ต้องเอาอะไรล่ะ อันเนี้ยภาพแท้นะคะ FC อันนี้ของแท้หลังจากที่ดูแลตัวเองดื่มคอลลาเจนนะ สวยภายในออกมาภายนอก ไม่ได้สวยมากมาย แต่ก็จากที่ดำๆคล้ำๆก็สวยขึ้นมาได้ วันนี้นะคะ FC ทุกท่าน แอดมินก็ทำน้ำดื่มเองเนาะ จะเอามาอวดอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ทำ แต่อันเนี้ยขวดใหญ่กว่าเก่า ดูไหมคะ แอดมินจะดื่มน้ำวันหนึ่งอะลิตรครึ่งเนี่ย วันนี้ประมาณ 2 ลิตรไหมลิตรครึ่ง 2 ลิตรนะคะ แอดมินดื่มหมดเลยนะ FC ดูสิ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น แล้วก็หน้าใส แต่แอดมินดื่มคอลลาเจนไปด้วยนะคะพร้อมๆกัน คอลลาเจนที่แอดมินดื่มนะคะ FC ทุกท่าน คือทำไมแอดมินถึงชอบดื่ม คือ 1 การดื่มคอลลาเจนที่ถูกต้องอ่ะ ควรดื่มแค่ 3-4 เดือนนะคะ อย่าดื่มติดกันนาน แล้วก็ไปเปลี่ยนตัวอื่นนะคะ ดื่มคอลลาเจนบ้าง ดื่มวิตามิน ดื่มคอลลาเจนบ้าง แล้วก็ทานโปรตีนบ้าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิตามิน B12 บ้าง คือหลายๆตัวมารวมกัน พักไว้สักเดือน 2 เดือน แล้วก็กลับมาดื่มคอลลาเจนต่อนะคะ ไม่ใช่ว่าแอดมินจะดื่มทุกวันนะคอลลาเจนเนี่ย แต่เราสวยภายใน เราฟื้นฟูภายในแล้วใช่ไหมคะความสวยมันก็จะคงเดิมนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเว้นไว้แล้วกลับมาดื่มต่อเนี่ย มันจะกระตุ้นให้ร่างกายสวยสดใสเหมือนเดิมนะคะ เหมือนปุ๋ยเนี่ยใส่ทุกวันมันก็ชินแล้ว เราควรจะหยุดบ้างจากปุ๋ยตัวนี้มาเปลี่ยนตัวอื่นไป เพราะว่ามันจะเป็นช่วงฤดูเหมือนกันนะคะ คนเราก็เหมือนต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้ก็มีช่วงฤดู หน้าหนาวดื่มอะไร ทานอะไรบำรุงผิวตัวไหน หน้าร้อนดื่มอะไร ทานอะไรบำรุงผิวตัวไหนนะคะ แอดมินก็ทำธุรกิจด้านสปานะคะ อย่างตัวเองก็ใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ย เวลาเอามาใช้กับลูกค้า กลิ่นนี้ กลิ่นนี้นะคะ ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนเวลาไหน เหมือนกันค่ะคนเราก็เหมือนต้นไม้นะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูผลนะคะ น้ำหนักอาจจะมีขึ้นนิดหน่อยนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าแอดมินไม่ได้ออกกำลังกาย ก็เท่าที่เห็นเนาะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ การทำงานก็เป็นการ อะไรล่ะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวนะคะ ก็ช่วยได้ แอดมินไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าปวดแขน เพราะว่าตอนที่ช่วงหน้าร้อนนะแอดมินลงสนามตีกอล์ฟทุกแมตช์เลย ไม่เคยปฏิเสธนะคะอาทิตย์หนึ่ง4 ครั้งลงแข่งแล้วเล่นเองอีกล่ะ ก็เลยหนักไปหน่อยนะคะ ก็คลิปนี้อยากจะมาทักทาย อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า ผลของการที่เราดื่มคอลลาเจนแล้วดูแล้วหน้าเราใสไหมนะคะไอ้ที่ดำๆอย่าไปนับมัน มันก็จางลงเยอะแล้วนะคะ หน้าเราใสไหม แอดมินไม่ได้ใช้โบท็อกไม่ได้อะไรเลยนะคะ แค่ดื่มคอลลาเจน แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆบำรุงร่างกาย เราไม่ได้สวย ไม่ได้อวดความสวย แต่ให้อวดว่าเมื่อก่อนหน้าเราเป็นยังไง และตอนนี้หน้าเราเปลี่ยนไปไหม บ๊ายบายนะคะ ถ้าใครอยากลองอยากรู้ก็ ถามเข้ามาได้ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา